สวัสดีครับคุณรายการเสือใหญ่ IT News นะครับ อันนี้ก็เป็นเทปพิเศษหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่เป็นเทปที่มาบอกว่าต้องขออภัยด้วยที่มีความล่าช้าในการอัดเทปถึงสองวันเต็มนะครับ หลังจากที่ผมได้ขยันขันแข็งในการอัด record วิดีโอทุกๆสิบสองชั่วโมงมาตลอดเวลา แต่สองวันที่ผ่านมานั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ ผมเองต้องขออภัยทุกท่านด้วยที่เกิด เหตุสุดวิสัยที่ขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมเองก็หายดีแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะมา record วิดีโออัปเดตข่าวไอทีทุกสิบสองชั่วโมงต่อไปนะครับ ก็ในเทปนี้ก็จะมีการอธิบายว่าผมนั้นทำงานยังไงนะครับ เพราะผมเองผมคิดว่าผมน่าจะบอกพวกคุณได้แล้วล่ะ เบื้องต้นนะครับผมใช้โปรแกรมชื่อว่า Camtasia นะครับ โปรแกรม Camtasia นั้นมีโปรแกรมย่อยหลายโปรแกรมก็จะมี เมื่อกี้นี้ที่เห็นอยู่ ไหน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 แคมแคมแคมอ่าโปรแกรมชื่อ Camtasia Studio เวอร์ชันเจ็ดนะครับ ซึ่งตัวหลักชื่อ Camtasia Studio แล้วหลังจากเวลาเราอัดก็จะใช้โปรแกรม Camtasia Recorder นะครับ ผมอัดแบบ full screen full screen ของหน้าจอโน้ตบุ๊กของผม โน้ตบุ๊กของผมเป็นรุ่น Dell อ่า Inspiron เอ็น สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ อัพแรมเป็นแปดกิกนะครับ อัดแรมสี่ สี่กิกสองตัวเข้าไป เอาไปซ่อนก่อน แล้วลงเป็นระบบ หกสิบสี่ บิตนะครับ แรมแปดกิก ซี พี ยู เอ็ม สามเก้าศูนย์ นะครับ เป็น Core ไอ สาม รุ่นแรก แต่เป็นรุ่นท็อปของรุ่นนั้นนะครับ ก็คิดว่าพอทำงานไหว แต่บางทีก็มีกระตุกเสียงมาก่อนภาพมาทีหลังก็ยังมีอาการบ้างนะครับ แต่ก็ พักหลังก็พยายามแก้ไข ก็เพิ่งมารู้ว่าเนื่องจากโน้ตบุ๊กเนี่ยผมเคยเคลมมา แล้วตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องกรอบอยู่ ต้องต้องเอียงห้ามเกิน เก้าสิบ องศา ไม่อย่างนั้นมันก็จะมีการ delay ระหว่างเสียงกับภาพขึ้นนะครับ ส่วนข่าวนั้นผมก็มาจากเว็บไซต์ feed ผมก็จะดึง feed ข่าวจากที่ต่างๆเข้ามานะครับ แล้วก็ ทยอยอ่าน นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมดองข่าวเอาไว้ ยี่สิบห้า หน้า ผมก็ยังหนักใจอยู่ว่าผมจะอ่านในคืนนี้คืนเดียวไหวไหม ซึ่งผมจะแบ่งเป็น ห้า เทป โดยเทปที่ผมคำนวณไว้ เนื่องจากคืนนี้เป็นคืนของวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เทปที่ค้างอยู่ก็จะเป็นเทปของวันที่ ยี่สิบเก้า เที่ยงวัน ยี่สิบเก้า เที่ยงคืน แล้วก็ สามสิบ เที่ยงวัน สามสิบ เที่ยง เอ่อ สามสิบ เที่ยงคืน สามสิบ เที่ยงวัน แล้วก็ตามด้วย สามสิบเอ็ด เที่ยงคืน ก็ ยังไงผมเองก็จะพยายามทยอยทำไปเรื่อยๆ เพราะว่าคราวก่อนเคยทำสามเทปติด ถามว่าหนักไหมนั้นไม่หนักก็คือข่าวมันน้อย เพราะเนื่องจากว่าติดวันเสาร์อาทิตย์ข่าวจะน้อย แต่พอหลุดวันจันทร์อังคารมาปั๊บเนี่ยวันธรรมดาข่าวไหลมาเยอะครับ แต่ข่าวซ้ำก็เยอะเหมือนกัน ดังนั้นผมอาจจะทยอยอ่านข่าวข่าวผ่านไปได้นะครับ ก็ เทปนี้ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาผมก็เลยมาอธิบายไปด้วยว่าผมอ่านข่าวยังไงทำอะไรยังไงส่วนใหญ่ผมจะอ่านรวบรัดถ้าเนื้อหาไม่มีอะไรมากก็อ่านหัวหัวพอส่วนใหญ่เนื้อเนื้อก็คนเขียนก็ส่วนใหญ่มักจะแบบแถไปเรื่อยอะครับก็พูดตรงๆมันไม่ได้จับใจความอะไรมากมายแต่ถ้าเป็นมือถือก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสินค้าเช่นหูฟังมือถือทีวีก็จะดูว่าของเนี้ยมันเอาไว้ทำอะไรมีคุณสมบัติอะไรพิเศษจุดขายก็คืออะไรราคาเท่าไหร่เนี่ยสำคัญที่สุดคือราคาว่ามันคุ้มกับของไหมถ้าไม่คุ้มก็ด่าตรงๆเลยครับว่ามันอย่าอย่าซื้อเลย คือรู้ว่ามีแต่อย่าใช้แต่ถ้าอันไหนที่มันดีมัน work ผมก็จะแนะนำให้นะครับแล้วก็จะมีเทปพิเศษที่เป็นเทปอธิบายเทคนิคซึ่งหลังจากนี้ผมจะพยายามแทรกเข้าไปเยอะมากขึ้นเช่นเช่นตอนนี้ iOS เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยสามารถ root jailbreak ได้หมด iPad สอง The New iPad หรือ iPad สาม iPhone สี่ เอส หรือ iPhone สี่ เนี่ยที่ค้างการ jailbreak มานานก็สามารถทำได้แล้วก็ในเนื้อข่าวก็มีล่าสุดมาอัปเดตมาบอกว่าตอนนี้มีการลงติดตั้งโปรแกรม Cydia เกินหนึ่งล้าน หนึ่งล้านครั้งแล้วในเวอร์ชันเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็ลอง test ดูมีการแฮ็กการ root พอผมเห็นว่า iPad มันสามารถแฮ็กเกมได้ก็เลยไปดูฝั่ง Android ว่ามันมีการแฮ็กได้ไหมปรากฏมีนะครับการแฮ็กของฝั่ง Android ก็จะชื่อว่า GameChix G G A M E C I H นะครับปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ แต่ผมใช้ Galaxy Tab เจ็ดจุดเจ็ด เนี่ยมา support เวอร์ชัน สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับแต่ต้อง root เครื่องก่อนนะก็เพิ่งมารู้ว่าการ root Android มีมีประโยชน์ตรงนี้นี่เองตอนแรกคิดว่าเออ root ก็คงแค่แบบพอลง ROM แปลกๆหรือว่า ทำให้ overclock ซี พี ยู ได้แต่ซึ่งผมก็ไม่มีไม่ความจำเป็นขนาดนั้นโปรแกรมก็ใช้ของศูนย์ ROM ก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้ ซี พี ยู มันแรงเป็น dual core กันหมดแล้วพวกถ้าเป็น ซี พี ยู ต่ำกว่าหนึ่งกิกะเฮิรตซ์อันนั้นโอเค over เอ่อถ้าจะ overclock หรือว่าจะจะ root เครื่องจะ jailbreak เออจะ root เครื่องเพื่อทำให้ลงเวอร์ชันใหม่ได้ก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าเดี๋ยวนี้เวอร์ชันค่อนข้างจะเสถียรแล้วในสำหรับ Android ก็เลยคิดว่าไม่มีความจำเป็นในการ root แต่ก็เพิ่งมาเห็นคุณค่าตอนที่โปรแกรม GameChix ตัวนี้ครับก็สามารถ อ่าพอ root เครื่องเสร็จแล้วลงมันถึงจะลงโปรแกรมนี้ได้แล้วทำงานได้เต็มที่มันสามารถอ่าทำโค้ดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นหรือเปล่า มันสามารถทำให้เกมที่เราเล่นอยู่เนี่ยสามารถมีเงินสูงๆได้พอดีภาพมันตะแคง อ่านี้น่าจะเห็นชัด สังเกตตัวเลขนะครับเป็นเลขหนึ่งแล้วก็ตองเก้านี่คือเป็นเลขที่ผมคีย์เข้าไป ซึ่งเกมนี้ไม่มีใน i อ่า iPad นะครับ iPad iPhone ไม่มีมีเฉพาะใน Android เท่านั้นนะครับ ก็ต้องใช้โปรแกรมพิเศษ อันนี้ตะแคงหัวนิดนึงเห็นไหมครับตองเก้าหมดเลยนี่ผมจงใจว่าผมจะ โกงมันแต่พอโกงมันก็โกงได้ทั้งด่านได้ทั้งเงินแล้วแต่เกมด้วยครับแต่ถามว่าเกมที่โกงได้มีเยอะไหมไม่เยอะ มีน้อยนะครับอันนี้ก็คงมาคุยเรื่องของระหว่างการอัดรายการแล้วก็เนื้อหาแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีตอนนี้ว่ามีอัปเดตอะไรไปบ้างนะครับเรื่องแฮกเรื่องแกะเรื่องโกงเนี่ยโอเคผมมีนะครับแล้วก็เรื่องของเว็บดาวน์โหลด Windows นะครับ ก็ผมจะดาวน์โหลดเว็บไซต์ torrent มัน .com net อะไรก็แล้วแต่ผมจำไม่ได้หรอก แต่ว่าผมจะ search Google เป็นหลัก แล้วก็ค่อยคลิกเข้ามาแล้วก็กดเว็บเข้ามา อย่างเวลาผมจะดาวน์โหลด Windows ผมจะดูว่าลิงก์ไหนที่เป็นดาวน์โหลดเยอะที่มีการ seed เยอะสุดก็จะใช้อันนั้น อย่างเช่นตัวนี้ที่ seed เยอะสุดคือของมาเฟียนะครับ มาเฟียตัวนี้ผมใช้แล้ว work มาก แต่ข้อเสียคือมันจะมีอ่าเขาจะบอกว่าจะมีตัวตัวที่ไปแก้ patch มันทำให้เราไม่สามารถติดตั้งโปรแกรมแอนตี้ไวรัสของ Windows อ่า Windows Security Essential ตัวนี้ได้ ซึ่งตรงนี้เป็น Antivirus ของ Windows ที่ผมแนะนำนะครับ เพราะเนื่องจากมันฟรีแล้วก็สแกนได้ดีทำงานได้ดีมาก อย่างล่าสุดเวอร์ชันสี่เนี่ยใช้ดีมากเลย ผมจำไม่ได้มันติดตัวอะไรสักตัวหนึ่งต้องถอนมันออกมาก่อน แล้วถึงจะค่อยใช้โปรแกรม install เอ่อ Windows Loader หรือเปล่าอ๋อ Windows Loader อ่าถึงค่อยใช้ Windows Loader ตัวนี้ในการ crack นะครับ เจอไหมเอ่ย มันชื่ออะไร W W ต้องขออภัยด้วยผมจำชื่อไม่ได้จริงๆ คือจะบอกว่าตัวนี้ต้องถอนมันก่อนอ่าใช่ใช่ใช่ตัวนี้ครับ remove W A T นะครับ อ่านว่า remove vat ละกัน ตัวเนี้ยไปโหลดมานะครับสมมติไปโหลดจาก torrent ไหนๆก็โหลดจาก torrent เวลาผมหาของก็ search Google เนี่ยแหละครับ พอเจอลิงก์ก็โหลดมา โหลดเสร็จปั๊บก็จับอ่าจับเปิดขึ้นมาจะบอกว่ามาติดตั้งอยู่นะพอถอนไหมก็ remove มันก่อนพอ restart กลับมาเสร็จปั๊บก็จะมีปัญหา Windows Genuine ก็คือการตรวจสอบลิขสิทธิ์ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้พอพอดีผมไปลงไอตัว Windows Loader ก็คือตัว Crack Windows ที่มันสามารถลงตัวตัวนี้ได้ก็จะมีปัญหา แล้วก็ส่วน Office โอ้ลืมไปต้องพิมพ์ว่า Word เวลาผมเปิดใช้โปรแกรมจะกด Windows แล้วพิมพ์โปรแกรมแล้วกด Enter เลยครับแอดอะไรละนี่ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือรายการเสือใหญ่ IT News ที่แบบชิลๆไม่มีอะไรเลย เพราะผมเองก็พยายามทำให้มันเรียบง่าย แต่ที่สำคัญที่ผมต้องการก็คือความเข้าใจ ถ้าเรามีความเข้าใจในการทำงาน มีการเข้าใจในเรื่องของข่าวสารนะครับ เวลาเล่นเล่นหุ้น เวลาจะซื้อของ เวลาจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรามีลมหายใจคือการลงทุน เราเลือกที่เราจะนั่งตรงไหน เราเลือกบรรยากาศที่เราจะเลือกยังไง เราเลือกที่เราจะกินข้าวกินยังไง อยากจะหุ่นดีใช่ไหมอยากจะแข็งแรงหรือเปล่าออกกำลังกาย อยากสร้างภูมิคุ้มกัน อยากมีความรู้ที่เราฉลาด อยากหน้าตาดีหุ่นดีทำยังไง แต่ผมว่าถ้ามีผมมีข่าวสารอะไรอัปเดตเหล่านี้ ผมเองก็คงไม่เก็บเอาไว้และจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับ ทุกคนโดยจะ ออกไปจากสื่อที่แพร่หลายออกไป ปัจจุบันผมมีแอปใน YouTube ที่ทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เออในเฟซในใน Play Store ไม่ไม่แน่ใจเมื่อกี้มีภาพวอลแวมหลุดออกไปนี่โดนแบนหรือเปล่าไม่รู้ อ่า search ว่า หกสี่ ที เค ที วี ตามนี้สามารถโหลดแอปนี้เข้ามาดูเทปย้อนหลังได้ครับ ก็ หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไร แต่ความจริงมันดูวิดีโอไม่ได้นะ ต้องผมกำลังแก้บั๊กอยู่ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเทปแนะนำนิดนึงนะ ไงก็ปัญหาทั้งหลายแหละที่เจอขึ้นในเทปไหนก็แล้วแต่ช่วยคอมเมนต์ไว้ให้หน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะไป edit ในวิดีโอนั้นย้อนหลังให้นะครับ ส่วนวิดีโอที่มันเก่ามากๆเนี่ยผมขอขอนิดนึงแล้วกันนะว่าฟังเสียงแล้วก็ภาพไม่ต้องไปดู <laughs> แล้วแล้วก็คือคือไหนแก้ได้ผมจะจะเร่งแก้ให้ เพราะว่าเทปจริงๆมันจะมีบันทึกเอาไว้ในเครื่องอยู่แต่เนื่องจากวิดีโอเนี่ยไซส์มันใหญ่ครับเดี๋ยวผมให้ดูไซส์วิดีโอที่มันอยู่ในเครื่องให้ ถ้าวิดีโอยิ่ง record นานเนี่ยไซส์จะยิ่งยาวมากใหญ่มาก อ่าผมจะเซฟ อันนี้ยังเป็นสั้นๆนะครับ มากสุดก็แค่เจ็ดร้อยเมก มีแบบครึ่งชั่วโมงอ่ะสองกิกกว่า โอ้โห encode กันเป็นชั่วโมง เสร็จตีสาม <laughs> record ตั้งแต่ห้าทุ่ม กว่าจะเสร็จตีหนึ่งกว่าจะ encode เสร็จ up ขึ้นเสร็จตีสามแบบโอ้ตาย แต่ก็ยังไงก็ นะใจรักเนอะ อีกอย่างถามว่าผมทำตรงนี้ผมได้อะไรไหมก็ได้นิดหน่อยๆจาก Google AdSense นะครับ ผมไม่แน่ใจจะเห็นโค้ดอะไรแปลกๆหรือเปล่าโค้ดจะโดนแบน ก็ประมาณนี้ครับ ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดือนละสามสี่พัน ก็โอเคอะครับ ก็ใจรักกันเนอะจากทุกนี้ก็ได้เยอะขึ้น เมื่อก่อนได้วันละดอลสองดอลเดี๋ยวนี้ได้วันละสามสี่ดอลจากวิดีโอตัวนี้แหละที่ผมโปรโมทเข้าไป แล้วก็การอัปเดตที่ถี่ขึ้นในบล็อกของ Takato dot xt ซึ่งบล็อกนี้ผมเป็นคนทำเองนะครับ ไงก็ขอฝากไว้แล้วกันนะ แล้วก็ผมล่าสุดนะครับ ผมก็เปิดร้านชื่อร้านเสือใหญ่ เออเสือเสือน้อย ร้านชื่อเสือน้อยนะครับ อยู่ซอยเสือใหญ่นะครับ ก็ สามารถเข้ามา ใช้บริการได้นะครับ ผมเปิดช่วงหลังห้าทุ่ม <laughs> เอาไว้ผมหาใครมาช่วยงานได้หรือใครต้องสนใจอยากสมัครงานกับผมนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์ที่ติดต่อก็คือ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ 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 นะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ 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 ไม่ใช่ call center นะครับ <laughs> แนะนำ WhatsApp หรือ ไลน์ เข้ามาเท่านั้นห้ามโทรเข้ามานะครับ หรือถ้าจัดใจร้อนก็โทรเข้ามาก็ได้หรือส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าต้องการสมัครงานนะครับ เดี๋ยวผมติดต่อกลับไปนะครับ ตอนนี้มี หกสิบเอ็ด ไลค์แล้ว แล้วก็มีแฟนเพจเยอะแยะมากมายนะครับ จะดูจากหน้าเว็บไซต์ หกสี่ ที เค ดอท คอม หรือ หกสี่ ที เค ดอท โอ อาร์ จี ก็ได้นะครับ มีแบนเนอร์ มีโฆษณาไม่ต้องสนใจนะผมลงไว้เพื่อก็อุดหนุนกันนะครับ <laughs> ช่วยๆกันนะครับ ผมได้ค่าเช่าร้านเสือน้อยสัตว์เสือใหญ่ก็ได้จากค่าโฆษณาเหล่านี้เนี่ยแหละ แล้วก็มีป้ายโฆษณาช่วงนี้อาจจะมี โซเชียลมีเดียเยอะหน่อย มี WhatsApp หาเพื่อน WhatsApp หาเพื่อน ไลน์ นะครับ มี อ่า Samsung Galaxy Tab เจ็ดจุดเจ็ด แล้วก็ Galaxy Note นะครับ iMessenger นี่ป่าช้ามากเลย ใน iOS ห้า แทบจะไม่มีคนใช้เลย ก็มี Galaxy Note นะครับ เยอะสุดเลย เจ็ดพันสี่ร้อย แล้วก็หาเพื่อน WhatsApp โอ้ แปดพันหนึ่งร้อย แล้วนะครับ ก็มีผมมีเทคนิคอะไรก็จะมาบอกกันนะครับ แล้วก็มีหาเพื่อนใน ไลน์ นะครับ ก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรดี ก็เลยเอาชื่อบริษัทเข้ามา ก็คือบริษัทชื่อ Naver นะครับ ของญี่ปุ่น ก็เลยชื่อว่า facebook dot com slash line naver นะครับ ก็อันนี้ก็มีแอดมินช่วยช่วยเหลือนะครับ แล้วก็สุดท้าย Galaxy Tab อันนี้เป็นน้องใหม่นะครับ ก็เพิ่งไต่เต้าขึ้นมาก็มีอยู่ประมาณพันกว่าไลค์นะครับ โอเค ทั้งหมดนี้คือเสือใหญ่ ไอ ที News ที่ไม่มีการปกปิด แล้วก็ไม่มีการปิดบังนะครับ หากต้องการสอบถามเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้และคำถามของคุณถ้าหากเป็นคำถามที่ผมถูกใจและผมหาคำตอบได้ดีมาก ก็จะเอามาเผยแพร่แล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆต่อไป หากใครสนใจติดต่อรายการก็ติดต่อเข้ามาได้หรืออยากออกรายการแบบนี้สนใจก็บอกได้นะครับ ถ้าผมสะดวกก็จะเข้ามา อ่า ช่วย ยังไงดีล่ะ ช่วยผลักดันดีกว่าเนอะ เพราะว่าความจริงวิดีโอง่ายๆแบบนี้ผมคิดว่าผมคงไม่ต้อง อะไรกับมันมากนะครับ แต่ผมเองก็คงต้องปรับปรุงอีกเยอะ ใจก็อยากมีโลโก้รายการดีๆ มีอะไรที่มาแนะนำได้นะครับ แหม เสียดาย การทำงานทุกอย่างก็ต้องใช้เวลานะครับ ในเทปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมคอยติดตามชมรายการเสือใหญ่ ไอ ที News นะครับ ทุกๆ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ อัปเดตทุกเที่ยงคืนและเที่ยงวัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากที่ตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ